สวัสดีครับ ผมนายอรรถวุฒิ อินทร์ใย รหัสประจำตัวนักศึกษาคือ 68301040102
นางสาวประกายมุก พ่วงรอด รหัสนักศึกษาคือ 68301040081
Input ของเราคือ F3 คือ x 0 S1 คือ x 1 S2 คือ x 2 S3 คือ x 3 Output ของเราคือ K1 คือ y 1 K2 คือ y 2 H1 คือ y 3 H2 คือ y 4 อ่ะ กดดิพี่
F1
กด S2 แล้วกด stop อันนี้คือ S3 ทำงาน กด stop โอเค